สวัสดีสวัสดีครับผม Hello everyone Welcome to the channel again and again I'm here at the uh, Laop Nippon uh, Beach at the uh, n นครปากเ e district จังหวัดสุขศ Provence. You see over there? It's a uh, Batku Salau. Yeah. I zoom little bit. Batku Salau. Right there. You see the big Buddha? Yeah. And you go on the way over there. That side is a uh, Pon, Pon Thong district. also belong to Chiang uh, province. And you go all the way over there. Uh, if you go straight, you will go to the uh, Thai-Laos border at Song Mek. They call Wang Tao. Yeah. And after you pass the Po Lao you turn left, you can go to the uh, pu Wat Phu, Champasak yeah, right there. This is a uh, Mekong River. Uh, really nice. Look at that. Very nice. On this side is your Nakhon uh district. This is a Yang, family house. You see what there. Yeah. On this side, uh. Jampasak Grand Hotel. Nice. Go that way. Yeah. You go all the way to our uh, uh, Pak Song. No. You can go that way or all the way uh, go to the uh Jampasak uh, district. Yeah. And o ก็ b ก o จ a ตประอ่ uh, Wat Phu, t h ว t r a f f i c ทราฟฟ e กขอ o ที่นี่ลูกอะไรแอดไ e โอ n ยเอ็มบีบีบี h e r e เพี่น้องนาะเดี๋ยวนี้ข่าพระเจ้าก็ยินอยู่ถึงขัวหัวลาวี่ปุ่นทุกเห็นเลยยูนครปากเซ แขวงแจมปสัสซัคเนาะละ้วถึงไปหันทันเสร็นั้นมันพูชเลาเนะาะพูชเลาแล้วก็ไปเลยก็นสิเป็นนานาท่านสามารถไปวัดภูได้เนาะข้ามปัวไปแล้วก็เลียดซ้ายไปวัดภูไร่ข้าพเจ้าไปวันนี้แล้วโดยใช้รถจักรไปประมาณสี่สิบเมตรแมตสี่สิบเมตรกิโลเมตรนะครับเนาะประมาณนี้เนาะแล้วไปหาบังเต่าคือกันก็ได้เนาะแต่หาบังเต่าไปประมาณประมาณเดียวกัน48กิโลเมตรนี่แหละ บางต่อเป็นออ่่าาสายแดดระวังลาวไทยอยู่ซองเมฆรถไฟนอกประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นลั้เป็นนังของสวยงามหลายพี่นอ้องแบบนี้กลำลังตกดินงามเลยสวยงามงามเลยน,นะแถวนี้ท่านเห็นท่านก็แม่นน่าเงิน ดาวเฮืองเนาะซึ่งเพิ่นมีกิจการหลายอย่างเนาะคือกาแฟดาวเฮืองเนาะเป็นตัวนี้มันก็ได้เนาะเออกระเบื้องขวาข้าพเจ้านี้อันเป็นอ่าจำสักแกรน์โฮเทลนี่ก็งามดีกันงเนาะงามีเนาะแล้วข้าพเจ้านี่จะบ่ย่างกลับไปขึ้นเนาะ ครับเจ้ากันอยู่นี่แล้วก็นที่โบข้ามขั้ไปทางวัดคนท้องหรือว่าวัดพุทธหล่าเนาะดินแดนมั่งแน่นเนาะข้างในเนาะดินแดนมั่งแน่นหลังจากน้ำข่องโซลาจะเป็นของลาวมั้งเนาะเป็นลาวมั้งถึงว่าท่านจะไปอยู่อ่าเมืองเจประซักบ่หรือว่าอ่าไปอยู่แถวนั้นเนาะเดี๋ยวไปเป็นดินลาวมัด้งท่านน่าไะเป็นรอละวานีเนาะอเป็นรอไปฮอดอ่าไกลเติบแล้วข้างในเนาะ ว่นวนี้ก,ก็ไปเมืองจำปัสซักเนาะวัดผูคือวัดผูนะครับเนาะเมื่อก่อนก็ไปแถวปากซอมเนาะดินปากซอมเป็นั่งตกตัดเนี้งเป็นั่งตกตัดฟันสิแต่ข้าพเจ้าไปรอทั้งวัดภูนี่รอขึ้นไปนี่เที่ยวทัานแง,งามหลายกันเลยเนาะแล้วก็มีวัดว่าหามหลายแถวนั้นแล้วก็เป็นที่ว่าปอนอรุ่ยสอทว่าเนื่องภาคไหลแถวเมืองจำปัสซักนะครับเนาะ งามแถวนั้นใกล้วัดภูจะงามดีนะครเนาะจะงามดีครับเจ้ามาักมักอ,อากาศอยู่ทางคุณแดอากาศเย็นยนิดนึงนะใครเนาะแต่คาว่าบึงน้ําของแล้วงามดีตลีไหนะแถวนี้น้ําของอยากกว้วงกอนน้ำแของอยากกว้วงกวันนะครเนาะก่วงกวันลายๆเนาะคือเวียงจันนี่แม่น้ำแห่งเลยเวียงจันว่อยางมีน้ำละเนาะจะเสียบรรยากาศไปเนาะทางวิยงจังนเนาะ ทำลายก็ต้องเป็นทิวทัศน์ที่งามเนาะวิจังณระเรียไปฟังนั่นก็เหมือนก็เหมือนกับอย right <Huh? S 1> ู่นครพนมเนาะอยูแท้แขกกับนครพนมซื้อกันแล้วไปเนาะสวรรค์นักเกตกับนางงามไปยังนึงตามแคมป์ของเนาะเขาเขาจะว่าปากสั้น <OLED> อ <CD interpret> ีกนะเนาะบางทีขากับเขาเจ้าจะบางทีกับพี่ลุงแบปากสั้นหรือว่าน่ากระดิ่งเนาะเขาจะกลับไปทั้งไม่ก็ไปทั้งปากเชกันเนาะไปนั้นเนาะ ปักเซน่ะเนื้อคอนเนื้อปักเซครับเจ้าจะบไปข้ามไปหาพูชเลาหรือว่าเนื้อคนท้องนะ so we go back to เนื้อคอนปักเซ่ I will not go into ไปพุชเลาเมา Mountain. เชนวัดพุชเลาถ้ <Yeah. S 1> านอาเรื่นเน้พุเลานะ กุศลเหล่าก็ระวังเนาะระวังเถ้าใบเจียงนั่งลุมเนาะเพป็นมักกันเนาะถ้าไปเจียงขอนั่งมลุมนั่งมลุ่มมากนั่งมลุมหนีเนาะแล้วถ้าถ้าใบเจียงก็เสียใจอะไรก็เล่าไปเทใส่กุศลเหล่านี้นะครับเนาะเพป็นจะเรียกว่ากุศลเล่าเนาะวานครับเจ้าก็ไปทำนั่งมลุมมาแล้วใครเนาะทำผู้มมลุ่มคเดียวนะขัดขาดเจ้าไปมาแล้ววานนี้เนาะ กาทานสามารถติดตามได้นาในคิดตัวหลังเันทีไนก็น้คิดตัวหลังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละเนาะข่าเจ้าได้ลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ้กระมาณบ่าาเจียงเนาะเดม่นกินลบที่่ามาลงวุ่นเนาะเดี๋ยวมาลงเดี๋ยวมายงเดี๋ยวมาเงก็ดีข้อบายเจียงเมาเลงออกมาลง Yeah, ya, pagi love it oh. Uh, uh, melong, ya. Yeah. And melong delight delight dan And then pagi yang uh, pour all the alcohol in the uh, wat pu Ya, yeah. oh mountain. That's why they call pu selau. Selau this mean pour pour all, all the alcohol <laughs> into the uh, Hu Salao Mountain, something like that. I can explain much. My English is not enough, but I got a fan club, uh, FC, want me to speak a little bit. Yeah. This tree is nice over here. It's nice. Yeah. I think uh Lowja Kwamano, it's been uh to n know. กเลี้ยวเลี้ยวขวไปจะเลี้ยวขวไปขึ้นนอทางก็สิไปด้านสาขุนหนองเขียนนอใครเนอะประมาณร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรก็เป็นสายแดนระหว่างเวียดนามกับลาวเนาะก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็สิกับขึ้นไปนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณนี้ใครเนาะประมาณหกร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรเนาะประมาณนี้ใครเนาะ ตึกนี่แม่นแค่น,น้อยนะเน,นะนา,นนานะเปลี่ยนแปลงหลายเนาะเพราะวริมาณนี่หกปีแล้วเออหกหรือแปดปีนี่แหละประมาณนี้ปริมาณเนาะตึกนี่เปลี่ยนแปลงหลายเนาวมีแต่ตึกยังไงเนาะท่านเห็นได้เนาะตึ๊กนี่ยไงหลายก็เจริญไว้ปักเจเนานะไอ้ซี่ I love of change เอาไว้เนาะไอ้ดินเฮียเอ็กซ์เจอร์บั d ไอ้ดิน l อกอะไรน i ่ไอ้แค sit down าวจากข้า Somebody drive for me. Now I'm walking. อันนี้ก็เป็นถนนเส้นนึงนะครับซ้อนหากันได้มดเนาะซ้อนหากันได้มดเนาะเอออันนี้ก็ทางเข้าตลาดไม่เมืองปักเนาะก็คือตลาดเาวเืองหละปานไดเนาะเออคือตลาดเาวเมืองแหละสวยงามหลายเมืองปักเด้อ ไปไัปเ um right ทนะพอนี่จากบ้านบมเคยมาบ้านเขากะเบิ้ออกด้วยบ้านเมืองเขาด้คยแนนเ้อะขับเจ้าก็มาสิบสิบห้าเชียร์ละเนาะไปอยู่ตามเทียกับสามสิบแปดปีแล้วเนาะกามามีโอกาสกบมาเลยนะคั้นี้เนาะประมาณนี้ยิสซาปักเซนิวมาร์เก็ตเดีโอ้นี่ยิสซาดาวเฮืองมาร์เก็ตเนาะตลาดไม่เมืองเมืองปักเซนี่คั้นี้เนาะ ตะกี้เป็นดาวเงืองเพราะว่าเพิ่นขายกิจการให้ผู้อื่นแล้วเนาะเดโซเดซิอ่านิสมาร์กิโตอันเดอร์โอนรถแถวน,นี้ไปว่าจอดนอกตลาดอะไรใครเนานะรถแถวน,นี้ทางในขึ้น,นบนจอดเนะาะเบิร์กเตอร์ฟาดนะใครเนาะแล้วกลางถนนนี่นนนลกลางขนานนึขน้นมาเพิ่นก็มีไฟไฟกลางถนน กือบทุกแขวงเลยทุกเมืองเลยดนะีเนาะไปมีไฟกันถนนตัวนี้ก็ทางเข้าออด้านหนึ่งของตลาดอีกเลยเนนะาะข่าวเจ้าเห็ุคลิปตัวนึงไปแล้วเนะาะข่าวเจ้าข่าวเจ้ากระิบอกขอเห็ุอีกเนะาะข้าราชานสามารถที่ตามชมน้ำหลังได้อ่าอันนี้ก็ดาวเงินดาวเงินตลาดตลาดเดาเงินทั้ทงขังเนาะตลาดอ,อีกเลยเนาะทั้นะทงสง่งฝากที่เป็นข้าวเบ็ดเลยเนาะ ไม่เนอกจะเป็นข้ามมืดเลยอันนี้ก็ทางเข้าตลาดดาวทั้งอีกเรื่องหนึ่งคุณพเนาะเข้าได้ซีหาทางเนงาะคุณพี่เนาะเบื้องการสัญจรเนาะสี้แยกตัวนึงอีกข้อหนึ่งตัวนี้เนาะเป็นสี้แยกตัวนึงอีกอตัวนั้นก็เป็นสนามกีฬาแห่งชาติเรื่องนีนเด้อไปนะเรื sport, uh, the ่อง s ปอร์ตเอ่อฟิลออฟเดอ คนครปากเซดิสตริีบีฮันอิสบีฮันด์อไซท่านจะเห็นเนาะการสัญจรอยู่ปากเซกัแบบนี้แหละกันเนาะอันนี้ก็เป็นเบื้องหนึง่งที่เข้าไปตลาดดาวเนืองท่นีน่เนาะเบื้องนี้ท่านเห็นเนาะรถจักษ์ยอดเต็มอยู่นี่เนาะ อย่านี้ตลาดเป็นบโคโคุคคลเขาเนี่ยได้จอดอยู่นอกออเนืองราวเป็นอย่างคาร์มานดื่มขันรถไปนอไม่อย่างาาเดีดนเนย,นนย,นนยปัจจุบันนี้เขากำลีงจะสิ่แยกบนึ่งเขาเนเนาะก็เจ้นยันก็แม้นยันเจ้าบุญเจ้าบุญอุ้มเกาาเม่าแล้วก็อื่อแล้วก็ทั้งการก็แม้นสัญ,ญลักษณ์ของวัดปูเจริสักดิตัวนี้ก็แมน้นวัดพระาธาตุเนาะ ปพิบัตธาตุตัวนี้ก็ได้เนาะที่นี่ข้าพเ,เจ้าจะเข้าไปในแล้วก็เฮ็ดคลิปกันแล้วก็ว่าพวกเป็นมาเนาะแล้วไปควานทิ่กับนี้มันจันดกันเลยเ้อะพกร้อยกว่ากิโลเมตรเนาะพกร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรก็ไปพุ่นกับข้ามขว,วดเชดอนไปจะไปหา,าทั้งสนามบินเนะาะเดีแยวซา่ไปกัะนิษห้องการปกครองแขวงเนาะและ้วก็ตัวนี้มาพุ่นละทางนี้มากับมาแต่ อ่ะอันตะปูนเนาะแผงเชกกองได้สวรรค์นได้มาทั้งนี้เนาะกับประมาณนั้นเลยเนาะโอเคขอบใจทุกคนว่าเป็นคนเล่นรถพน้อเด้อคนไอเดอคนเล่นคนแรกคนเห็นคนติดตามคนกระดิ่งคนนี้เนาะอ่ะมาพี่น้องเด้ออ่า Don't forget to like comment and subscribe with bear please อ่า See you next clip Bye bye Good luck โชคดีที่พี่น้องเด้อ